อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชมวิบากอีกแล้วครับ วิบาก 125 cc นะครับ ของค่าย GPX นะครับ เป็นรุ่น 125 Thunder X นี่นะครับ เครื่องดีมากนะครับ เบรกหน้าหลังใช้ได้หมด ล้อแม็กยางล้นล้น <laughs> ขี่ตามถนนคอนกรีตถนนยางมะตอย ถนนทางเรียบนั่นเองนะครับ ยังไม่เหมาะกับทางลูกรังนะครับ เพราะว่ายางมันล้นๆอยู่นะฮะ ต้องไปเปลี่ยนเองนะครับ ป้ายเชียงราย ไฟเลี้ยว Thunder 125 นะครับ รุ่นของมัน GPX วิบาก ไซส์เล็กนะครับ ก็คนตัวใหญ่ก็ขี่ได้นะครับ อย่างผมน้ำหนักก็ 90 กว่านะฮะ ขี่ได้สบายนะครับ ระบบโช้คหน้านะครับ ดิสเบรก กันกระแทกเครื่องนะครับ หรือว่ากาดใต้ท้องนั่นเองนะครับ ไฟหน้าออกครบนะครับ โฉบเฉี่ยวนะครับ รูปลักษณ์ถือว่าสวยงามเลยนะครับ มีเล่มและมีบัตรประชาชนเจ้าของนะครับ ภาษีขาดต่อไปแล้ว มีเล่มให้นะครับ ถังน้ำมัน ระบบเรือนไมล์นะครับ ปุ่มออฟรัน มีหมดครับ กระจก เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องเลยดีกว่าครับ แบตเตอรี่ไม่มี แบตเตอรี่หมด ทีเดียวติดเลยนะครับ ท่อเดิมๆนะครับ ดูระบบไฟ ไฟเลี้ยวน่าจะขาด ไล่หลอดนิดนึงนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายออกก็โอเคแล้วนะ ไฟส่องป้ายก็ออกนะฮะ ถือว่าโอเคเลยครับ เครื่องยนต์ ราคาครับ 10,000 บาทครับผม 10,000 บาทถ้วนนะครับสำหรับ GPX คันนี้ วิบากไซส์เล็กนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาเลย 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถสวยๆ งามๆ แบบนี้ GPX นะครับ ตอนนี้รถอยู่เชียงรายนะครับ ส่งได้ทั่วไทย ท่านอยู่จังหวัดไหนติดต่อมาเลยครับ มีราคาส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องไปรับเองนะครับ อยู่บ้านรอรับได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนกับ GPX คันนี้ครับ สวัสดีครับ